สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับผม <coughs> มื้อนี้มาเบิ่งผลงานคุณแม่ผมครับผม จะแม่นลาวขยันขนาดนั้นวะ เบิ่งครับ ลาวหักโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะออก ลาวว่ามันขวางตีนขวางมือลาวว่าซั่นลาวว่า ตีหน้าลาวปุ๊บปั๊บปุ๊บ ลาวหักโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ ลาวบ่ฮู้เรื่องอะนะว่า คันมาเฮ็ดกิ่งเฮ็ดง่ายางหักเนี่ย ในหน้าฝนเนี่ย เชื้อรามันสิเข้า เข้าแล้วมันสิเกิดอิหยังขึ้น ผมบ่ฮู้ ผมอยากสิบอกว่า ในสวนเจ้าอย่าเฮ็ดจั่งซี้เด็ดขาด ในหน้าฝนหน้าแล้งเจ้าเฮ็ดโลด เจ้าอยากเฮ็ดก็เฮ็ด บ่เป็นหยังดอก หน้าแล้ง หน้าหนาวนี่ก็ หน้าหนาวยังชั่งใจแน่ หน้าหนาวก็เฮ็ดบ่ได้เด้ มาหักโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะจั่งซี้บ่ได้เด้ เจ้ามาเบิ่งครับ จากที่เคิ่งโป๋ทองโป๋เหลือแค่นี้แหละครับ แล้วอยู่แก้วกาแฟหนึ่ง ลาวหักไปมื้อวานก่อนนี่ครับนี่ เดี๋ยวผมสิแก้ไขอยู่ วิธีแก้ไขบ่ครับ เดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวฝนเซาก่อนครับ ฝนเซาหรือว่าพุ้นละ วัน 27 28 มื้อนี้วันที่ 25 ครับ 25 โอ้ย ฝนตกใส่มือถือเด้นี่ วันนี้วัน 25 ครับ 25 มิถุนายน 2567 ครับ เบิ่งเนี่ยพุ้น ลาวหักลง เห็นบ่ครับ ลาวว่ามันต้องกุบต้องงอบลาวว่าซั่น โพเพโพเพ บาด ฮ้องใส่ว่าอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดว่าซั่น โอ้ย ลาวก็บ่ฟังอะ เฮ็ดจั่งใดได้ พุ้นนะ ง่ายาง แม้มันสิขวางปานใด พวกเจ้าก็อย่าเฮ็ดเด็ดขาดนะครับ หน้าฝนนะ อย่าเฮ็ดเด็ดขาด ยางยุบปั๊บเลยครับผม เชื้อราลง แฮงเฮ็ดมื้อฝนตกแฮงคักนี่ครับ น้ำมันนี่มาหงอยู่สิ เจ้าเห็นบ่ เห็นบ่ หยดน้ำ วันนี้เชื้อราก็เข้าตรงนี้ นี่ เห็นลาวหัก เห็นบ่ ปุ๊บ นี่ เห็นบ่ ตรงนี้ ตรงนี้เห็นบ่ น้ำ เห็นบ่ หยดน้ำ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ น้ำมาอยู่นี่ เห็นบ่ มาค้างอยู่นี่ ครับผม บัดนี้หมักหมมเข้าขึ้นก็เป็นเชื้อรา เชื้อราเข้าปุ๊บ มื้อเดียวเท่านั้นนะครับ เห็นผลเลย ครับผม น้ำยางบ่ออกเลย ครับผม จักนาทีเดียวนี่ โอเคครับ แค่นี้แหละเนาะ บ่ได้มาเว้าพื้นแม่เจ้าของเด้อ มายกตัวอย่างให้ฟัง เดี๋ยวสิหาว่า โอ้ย เว้าให้แต่แม่เจ้าของล่ะ บ่แม่น หมายถึงว่ายกตัวอย่างให้ฟังว่า คันเกิดมันเป็นจั่งซี้จั่งซี้ เพราะจั่งซี้เด้อ เป็นหยังค่อยเป็นจั่งซี้ บ่เชื่อเจ้าลองไปหักเลย ง่าใดง่าหนึ่งของเจ้าหั่น อยู่ต่ำๆหั่น เพาะโลด สักใส่ตอนฝนตกนี่ละ แล้วเบิ่งโลด ตัวนั้นมีผลทันที เชื่อข้อยโลด โอเคครับผม ขอบคุณครับ